สวัสดีครับทุกคนช่อง OFFSIDE ล้ำหน้าของเรามีกิจกรรมให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันครับ โดยเราจะแจกเสื้อฟุตบอลแท้ทุกสิ้นเดือน เพียงแค่คอมเมนต์บนคลิปของเรา ซึ่งเราจะมอบรางวัลให้แก่ผู้โชคดี ด้วยวิธีการสุ่มเลือกจากผู้ที่มาคอมเมนต์บนคลิปของเรา กติกาคือเราจะนำคอมเมนต์จากท่านละ1คอมเมนต์ต่อเดือน มาทำการสุ่มรับของรางวัล สวัสดีครับ พบกับ OFFSIDE ล้ำหน้า สถานที่ที่จะทำให้คุณได้รู้เรื่องราวฟุตบอลแบบล้ำหน้า ก่อนอื่นนะครับ ในโอกาสที่ช่อง OFFSIDE ล้ำหน้าของเรา มีผู้ติดตามครบ 1,000 คนครับ ต้องขอขอบคุณผู้ที่กดติดตามช่องของเราทุกท่านเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถือเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับทีมงานมากๆครับ เราสัญญานะครับว่าเราจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับ เนื่องจากเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ได้มีข่าวที่ถือเป็นข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลสเปน และทีมบาร์เซโลนาครับ เมื่อ Sergio Busquets มิดฟิลด์ผู้เป็นกัปตันของทีม ได้ออกมาประกาศแล้วว่าจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปอีก หลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขากำลังจะหมดอายุลงในปลายเดือนมิถุนายนนี้ครับ ในโอกาสนี้ครับ ช่อง OFFSIDE ล้ำหน้าของเรา จึงขอพาคุณผู้ชมทุกท่านไปย้อนดูเรื่องราวของมิดฟิลด์ผู้เป็นส่วนสำคัญในความยิ่งใหญ่ของบาร์เซโลนามากว่า 15 ปี รวมไปถึงความสำเร็จกับทีมชาติสเปนที่ตัวเขาก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญไม่น้อยเช่นกัน แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ รบกวนกดติดตามช่อง OFFSIDE ล้ำหน้าของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ประวัติและเส้นทางสู่ทีมชุดใหญ่นะครับ บุสเกสเกิดเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 1988 ส่วนสูง 189 เซนติเมตร ปัจจุบันอายุ 34 ปีครับ ในปี 2005 นะครับ ขณะอายุ 17 ปี เขาได้ก้าวเข้าสู่ทีมเยาวชนของบาร์เซโลนา และอีก 2 ปีต่อมาครับ ในปี 2007 ขณะอายุ 19 ปี เขาก็ได้ถูกเลื่อนขึ้นสู่ทีมสำรองของบาร์เซโลนา ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ยังตรงกับช่วงที่เป๊ป กวาดิโอลาได้รับการแต่งตั้งให้คุมทีมสำรองของบาร์เซโลนาอีกด้วย ต่อมาครับ ในปี 2008 ขณะอายุ 20 ปี ในช่วงเวลานั้นนะครับ ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาขึ้น เมื่อเป๊ป กวาดิโอลาได้ถูกเลื่อนขึ้นมารับตำแหน่งแทนที่ของแฟรงค์ ไลจ์การ์ด แน่นอนครับว่าย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านตัวผู้เล่นมากมาย และในที่สุดครับ บุสเกสก็ได้รับโอกาสจากเป๊ปในการก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ในฤดูกาลดังกล่าวนะครับ คือในฤดูกาล 2008 ถึง 2009 แม้ว่าในทีมจะมีผู้เล่นที่สามารถเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับได้ และเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์อย่างยาย่าตูเร่ที่ขณะนั้นอายุ 25 ปี นอกจากนี้ครับ ยังมีเซดูเกอิต้าที่ขณะนั้นอายุ 28 ปี โดยเพิ่งถูกดึงตัวมาจากเซบียาแต่ถึงกระนั้นก็ไม่อาจขัดขวางเส้นทางในทีมชุดใหญ่ของบุสเกตได้ บุสเกตได้รับโอกาสจากเป๊ปอย่างสม่ำเสมอทันที แม้จะเพิ่งถูกเลื่อนขึ้นมาจากทีมสำรอง กลายเป็นว่าทั้งยาย่าตูเร่และเซดูเกอิต้าต่างก็ตกเป็นตัวสำรองของบุสเกตหรือไม่ก็ต้องไปเล่นในตำแหน่งอื่นๆ ที่ไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับ อีกทั้งในฤดูกาลนั้นนะครับ การที่ผู้เล่นอย่างโรนัลดินโญ่และเดโก้ได้ย้ายออกจากทีมไปแล้วทำให้ชาบีเอร์นันเดสและอันเดรสอิเนียสตาได้กลายเป็นตัวหลักในแผงมิดฟิลด์อย่างเต็มตัว ซึ่งเมื่อรวมกับการแจ้งเกิดในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับของบุสเกตในช่วงเวลานั้น ก็ได้กลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเป็นอย่างยิ่งของมิดฟิลด์ทั้ง 3 คนทำให้บาร์เซโลนาที่มักจะใช้ระบบการเล่น 4-3-3 ได้ชื่อว่าเป็นทีมที่มีแผงมิดฟิลด์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดทีมหนึ่งของยุโรปเลยทีเดียว โดยบุสเกตจะยืนต่ำสุดเป็นตัวรับ ขณะที่ชาบีและอิเนียสตาจะยืนสูงกว่าบุสเกตในระบบกองกลาง 3 คน สำหรับผลงานในฤดูกาลแรกของบุสเกตนะครับ เขาได้รับความไว้วางใจจากเป๊ปให้ลงสนามรวมทุกรายการไปกว่า 41 เกม ทำไป 3 ประตูและอีก 1 แอสซิสต์ นอกจากนี้ในฤดูกาลดังกล่าวนะครับ แม้จะเป็นเพียงฤดูกาลแรกของตัวเขา แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทั้งในแง่ของการได้รับโอกาสให้ลงสนาม และการคว้าแชมป์ในรายการต่างๆ โดยบาร์เซโลนาสามารถคว้าแชมป์ได้ในทุกรายการที่ลงทำการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นลาลิก้า โกปาเดเร และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดชิงชนะเลิศไปได้2-0 นับได้ว่าเป็นก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับตัวเขา และด้วยเหตุนี้เองครับ จึงถือได้ว่าเป๊ป กวาดิโอลาคือผู้ที่ให้โอกาสกับบุสเกตได้แจ้งเกิดในวงการฟุตบอลอย่างแท้จริง ในฤดูกาลต่อๆมานะครับบุสเกตยังคงเป็นกำลังสำคัญของทีมมาโดยตลอด ไม่ว่าทีมจะซื้อผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นเข้ามาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฮาเวียร์ มาสเคลาโนจากลิเวอร์พูล อเล็กซานเดอร์ ซงจากอาร์เซนอล แต่ก็ไม่มีใครที่สามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงในแผงมิดฟิลด์ไปจากเขาได้ โดยในรายของมาสเคลาโนต้องถอยไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กขณะที่ซงก็ต้องย้ายออกจากทีมไปในช่วงเวลาต่อมา ทั้งนี้ครับในปี 2021 หลังจากที่ผู้เล่นอย่างชาบี อิเนียสตา และเมสซี่ ได้ค่อยๆทยอยโบกมืออำลาทีมไป ในที่สุดบุสเกสก็ได้ถูกมอบหมายจากโรนัลด์ คูมันที่เป็นผู้จัดการทีมในช่วงเวลานั้นให้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีม ถือเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญที่ยิ่งใหญ่ในอาชีพนักฟุตบอลของเขา ต่อมาครับในเดือนพฤษภาคมปี 2023 หลังจากที่บุสเกสเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมมาตั้งแต่ปี 2008 จนถึงตอนนี้ก็ผ่านมากว่า 15 ปีแล้วคำว่าไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่มีวันเลิกลายังคงใช้ได้เสมอกับในทุกวงการ เรื่องราวของบุสเกสกับบาร์เซโลนาเองก็เช่นเดียวกัน เมื่อบุสเกสได้ออกมาประกาศแล้วว่าจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีก หลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขาจะหมดอายุลงในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ แม้ว่าชาบีผู้จัดการทีมคนปัจจุบันจะต้องการรั้งเขาไว้อีกสัก1ปีก็ตาม แต่นั่นก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของบุสเกสได้ การประกาศอำลาทีมในครั้งนี้ เขายังมิได้ตัดสินใจที่จะเลิกเล่นฟุตบอล ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว เขาจะลงเอยกับสโมสรใดในฤดูกาลหน้า ก็เป็นสิ่งที่ยังต้องติดตามต่อไป ความสำเร็จที่ทำไว้นะครับ ตลอดกว่า 15 ฤดูกาลในทีมบาร์เซโลนา บุสเกสสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการสำคัญสำคัญไปได้มากมาย ดังนี้ครับ แชมป์สโมสรโลก 3 สมัย แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ 3 สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 3 สมัย แชมป์ลาลิก้า 9 สมัย นับรวมฤดูกาลปัจจุบันไปด้วยแล้ว และโกปาเดเร 7 สมัย นอกจากนี้ครับ ในด้านสถิติส่วนตัว บุสเกสยังลงสนามให้กับบาร์เซโลนาไปแล้วกว่า 720 เกม ทำไป 18 ประตู พร้อมกับแอสซิสต์ไปกว่า 45 ครั้ง ทำให้บุสเกสถือเป็นผู้เล่นที่ลงสนามให้กับบาร์เซโลนามากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของทีมเลยทีเดียว ตามหลังเลโอเนล เมสซี่อันดับที่ 1 สถิติอยู่ที่ 778 เกม และชาบี เอร์นันเดส ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันที่ตามมาในอันดับที่ 2 โดยสถิติอยู่ที่ 767 เกม ที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็คือความสำเร็จในระดับสโมสร ขณะที่ในระดับชาตินะครับ บุสเกสได้ถูกเรียกตัวมาติดทีมชาติสเปนครั้งแรกในปี 2009 ในยุคของบิเซนเต้ เดลบอสเก้ซึ่งเขาเองก็ถือเป็นกำลังสำคัญในแผงมิดฟิลด์ในยุคทองของทีมชาติสเปนเป็นอย่างมาก โดยแชมป์ในรายการสำคัญที่ทำไว้ คือแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 2010 และแชมป์ฟุตบอลยูโรในปี 2012 สำหรับสถิติในนามทีมชาตินะครับ อยู่ที่ลงสนามไปแล้ว 143 เกม ทำไป 2 ประตู โดยเขาได้ประกาศอำลาทีมชาติสเปนไปแล้วเรียบร้อย หลังจากจบฟุตบอลโลก 2022 ที่ผ่านมา มาที่สไตล์การเล่นนะครับ บุสเกสมีการเล่นฟุตบอลอย่างชาญฉลาด สง่างาม เยือกเย็น และมีประสิทธิภาพ ในสนามเขามีลักษณะที่ค่อนข้างจะใจเย็นในการเล่นกับบอลในจังหวะต่างๆ รวมไปถึงความสามารถในการอ่านเกมที่ทำให้เขาสามารถอ่านการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ และเข้าไปตัดการจ่ายบอลในจังหวะที่ถูกต้องได้ดี เมื่อเป็นฝ่ายครองบอลนะครับ บุสเกสเชี่ยวชาญอย่างมากในการควบคุมจังหวะของเกม เขามีการควบคุมบอลได้อย่างดีเยี่ยม และยังมีการผ่านบอลที่ดีทั้งบอลสั้นและบอลยาว นอกจากนี้เขายังทำได้ดีมากๆในการตัดสินใจว่าเมื่อใดที่ควรเล่นบอลเร็ว ในกรณีที่คู่ต่อสู้ไม่อยู่ในพื้นที่ที่จะป้องกันได้ และเมื่อใดที่ควรจะชะลอเกมลงเพื่อรักษาการครองบอลเอาไว้ เมื่อไม่มีบอลเขาก็ทำงานอย่างหนักในเกมรับเช่นกัน บุสเกสไม่กลัวที่จะเข้าแย่งบอลเข้ากดดันคู่ต่อสู้ รวมไปถึงการเข้าปะทะเมื่อถึงคราวจำเป็นทำให้เขาได้ชื่อว่าเป็นผู้อ่านเกมที่ยอดเยี่ยม และมีความชำนาญในการวางตำแหน่งของตนเองให้ถูกต้อง ในการที่จะหยุดเกมรุกของคู่ต่อสู้ สรุปนะครับ บุสเกสเป็นผู้เล่นในสไตล์ที่โดดเด่นในด้านเทคนิค ความฉลาดในการเล่น และมีการรับรู้การคาดเดาสถานการณ์รอบๆตัวได้ดี ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งคุณสมบัติที่กล่าวไปนับเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งที่ช่วยกุมความได้เปรียบให้กับทีม อย่างตำแหน่งกองกลางทำให้เขาได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในโลกในยุคของเขา ต่อไปครับคำพูดจากบุคคลในวงการฟุตบอลที่กล่าวถึง Sergio Busquets ด้วยประสิทธิภาพในการเล่นที่ยอดเยี่ยม บวกกับสไตล์ที่เปี่ยมไปด้วยทักษะและความเหนือชั้น จึงไม่แปลกที่บุสเกสจะได้รับการยกย่องจากบุคคลต่างๆในวงการฟุตบอลเอาไว้มากมาย ขอยกตัวอย่างดังนี้ครับ คนแรกครับ เป๊ป กวาดิโอลา ผู้ที่มอบโอกาสให้กับบุสเกสในการก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ เคยกล่าวไว้เมื่อปี 2015 เอาไว้ว่าบุสเกสคือมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในโลก เขามีความเข้าใจในแท็กติกที่สูงมาก และจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นสำหรับบาร์เซโลนาในอนาคต เขาสามารถเจริญรอยตามคาร์เลส ปูโยลและชาบีได้ เขาถ่อมตัวและสงบมาก แต่ก็ไม่รังเกียจที่จะพูดเมื่อเขาเห็นว่าเหมาะสมเช่นกัน ถ้าผมได้เกิดใหม่เป็นผู้เล่น ผมก็อยากเป็นเหมือนเขา คนที่2ครับ ชาบี เอนันเดส อดีตเพื่อนร่วมทีมและผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาคนปัจจุบัน กล่าวไว้ว่าถ้าไม่มีบุสเกส บาร์เซโลนาและสเปนก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างที่เราเคยทำได้ คนที่ 3 อันเดรส อิเนียสตา อีกหนึ่งอดีตเพื่อนร่วมทีม กล่าวไว้ว่า ผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบสำหรับผม ความสามารถในลูกกลางอากาศของฟาลเกา บุคลิกของปูโย เท้าขวาของชาบี พรสวรรค์และเท้าซ้ายของเมสซี่ ความเข้าใจเกมของบุสเกส และสายตาที่มุ่งมั่นของคริสเตียโน โรนัลโด คนที่ 4 ครับ โยฮัน คลัฟ ตำนานทีมบาร์เซโลนากล่าวไว้ว่าตามตำแหน่งแล้ว เขาดูเหมือนผู้เล่นประสบการณ์สูง ทั้งในเวลาที่ครองบอลและไม่มีบอล ด้วยการเล่นกับบอลของเขา เขาทำให้สิ่งที่ยากกลายเป็นสิ่งที่ง่าย เขาจัดการบอลด้วยการแตะเพียง1หรือ2ครั้ง เมื่อไม่มีบอลเขาให้บทเรียนแก่เรา นั่นคือการอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อสกัดกั้นและวิ่งเพียงเพื่อแย่งบอล คนที่ 5 ครับ บิเซนเต้ เดลบอสเก้ อดีตผู้จัดการทีมชาติสเปน เป็นอีกหนึ่งคนที่กล่าวชื่นชมบุสเกสเอาไว้มากมาย ดังนี้ครับ ถ้าผมเป็นนักเตะ ผมอยากเป็นอย่างบุสเกส หรือบุสเกสทำให้ทุกอย่างดูง่ายจนบางครั้งเราไม่รู้ว่าเขาทำงานหนักแค่ไหน และประโยคสุดคลาสสิกอย่างคำกล่าวที่ว่า คุณดูเกม คุณไม่เห็นบุสเกส คุณดูบุสเกส คุณจะเห็นทั้งเกม คนที่ 6 ครับ เซคิโอ รามอส อดีตคู่แข่งและเพื่อนร่วมทีมชาติ กล่าวไว้ว่า มีนักเตะหลายคนที่ผมชอบ แต่คนที่เราน่าจะหมายถึงเรอัลมาดริดต้องการคือบุสเกส และคนที่ 7 ครับ สตีเวน เจอราร์ด เคยกล่าวยกย่องถึงบุสเกสไว้เมื่อปี 2018 เอาไว้ว่า เมื่อคุณต้องแข่งกับเขา ในที่สุดคุณจะหยุดกดดันเขา เพราะมันน่าหงุดหงิดมาก อดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลกล่าว คุณเข้าใกล้เขาไม่ได้ คุณไม่สามารถแย่งบอลจากเขาได้ ถ้าคุณหลุดจากตำแหน่งเพื่อจะมากดดันเขา แต่เขากลับอยู่รอบๆตัวคุณ และคุณทำแบบนั้นไม่ได้ตลอด 90 นาที เพราะคุณกำลังใช้พลังงานโดยเปล่าประโยชน์ เขาเป็นฝันร้ายแน่นอนที่จะเล่นด้วย เขาไม่ได้ทำให้เหงื่อของคุณแตก และดูเหมือนว่าการเล่นของเขาอยู่ในระดับเพียงเกียร์ 2 เท่านั้น ทั้งหมดที่กล่าวไปก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจและแง่มุมต่างๆของ Sergio Busquets หนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดที่โลกเคยมีมา นอกจากนี้โดยส่วนตัวยังมองว่าเขาคือมิดฟิลด์ตัวรับในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ที่โดยปกติทั่วไปแล้ว ผู้เล่นในตำแหน่งนี้ก็มักจะเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นในเรื่องของการใช้ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเป็นหลัก แต่กับบุสเกสก็เป็นอะไรที่ต่างออกไป ท้ายที่สุดนี้ด้วยความสามารถอันยอดเยี่ยม และด้วยสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ทำให้เชื่อว่าเขาเองก็คงจะเป็นนักเตะที่อยู่ในใจของแฟนบอลที่เคยดูเขาเล่นอยู่ไม่น้อยเช่นกัน สำหรับวันนี้ผมเบียร์ OFFSIDE ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขาดตกบกพร่องตรงไหน หรือมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชม และฝากกดติดตามช่อง OFFSIDE ล้ำหน้าของเราด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากช่องของเรา พบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ